พูดถึงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะคะที่ทางรัฐบาลเองนะคะก็ได้ขับเคลื่อนอย่างเต็มที่นะคะเพราะนี่คือหนึ่งในเครื่องมือสำคัญค่ะในการที่จะสร้างเรื่องของเม็ดเงินนะคะนำรายได้มาสู่ชุมชน
ค่ะ อา อืม
อีกเรื่องหนึ่งที่นำมาบวกรวมกันก็คือเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์กับมรดกทางศาสนาค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็ได้เกิดโครงการอารามภิรมย์ขึ้นนะคะจากนโยบายส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลค่ะที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะได้ดำเนินโครงการอารามภิรมย์ค่ะเพื่อสนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่วัดนะคะซึ่งหลายคนนะคะก็ชอบไปท่องเที่ยวนะคะที่วัดต่างๆนะคะอย่างที่วัดถ้ำผาแด่นจังหวัดสกลนครค่ะก็มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแล้วก็เกี่ยวกับศาสนาที่น่าสนใจมากมายรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
บรรยากาศที่ร่มรื่นและเย็นสบายเต็มไปด้วยต้นไม้และโขดหินขนาดใหญ่ ภายในวัดถ้ำผาแด่น ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร เหมาะแก่การบำเพ็ญภาวนาปฏิบัติธรรม และมีจุดชมวิวธรรมชาติที่น่าสนใจหลายจุด ทำให้นักท่องเที่ยวให้ความสนใจ เดินทางมาเยี่ยมชมและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดถ้ำผาแด่นอย่างไม่ขาดสาย
ก็ขอเจริญพร ก็ถือว่าวัดถ้ำผาแด่นก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ทางภาครัฐ ได้เรียกว่าได้จัดเป็นวัดแรกที่เข้าโครงการ อารามภิรมย์ก็คือวัดที่ มีความรื่นรมมีความสะอาดมีความน่าเข้ามาน่าเข้ามาสัมผัสบรรยากาศของเขาเรียกว่าวัดแต่ละวัดนั้นโดยเฉพาะวัดถ้ำผาแด่นนี้ ที่มีความจุดเด่นและก็มีความชัดเจนก็คือเรื่อง ของการสร้างประติมากรรม ประติมากรรมก็คือองค์ประกอบของบริเวณวัดคือการสร้างเสนาสนะวัดถ้ำผาแด่นนี้มีความชัดเจนและมีความโดดเด่นก็คือ การสร้างศาลาการประเรียนหรือว่าองค์ประกอบของ ศาลาต่างๆนั้นหายากและก็เป็นสิ่งที่ ธรรมชาติสรรสร้างไว้แล้วเรามาเป็นบริบท เอามาเป็นเสาศาลาบ้างเอามาปลูกบ้างซึ่งเป็นต้นไม้ที่มีอยู่แล้ว ซึ่งนับวันจะหาดูได้ยากซึ่งเป็นประติมากรรมที่ทรงคุณค่าจริงๆ
วัดถ้ำผาแด่นมีพื้นที่ สามพัน ไร่ของเทือกเขาภูพาน เป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุราวร้อยปี สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เป็นสถานที่ที่เกจิอาจารย์ชื่อดังหลายองค์ ใช้เป็นที่ปฏิบัติกรรมฐาน ภายในวัดถ้ำผาแด่นมีแลนด์มาร์คสำคัญคือ ภาพแกะสลักหน้าผาหิน บอกเล่าเรื่องราวต่างๆในพระพุทธศาสนา ด้านบนประดิษฐานเจดีย์ก้อนหินสีทองขนาดใหญ่ สื่อแทนยอดเขาพระสุเมรุที่สามารถมองเห็นได้จากระยะไกล ใกล้ๆภายในวัดถ้ำผาแด่นยังมีสถาปัตยกรรมอันเป็นเอกลักษณ์คือศาลาไม้ที่เสาตัวนั้นก็ทำด้วยต้นไม้ทั้งต้น ทั้งสวยงามสะดุดตา
วัดถ้ำผาแด่นนี้มีความชัดเจนเรื่องความศรัทธาก็คือว่า ในห้วงเวลาที่เราสามารถอธิบายขยายข้อความแล้วก็จับเป็น record หรือว่าเป็นสถิติได้ก็คือปีหกหนึ่ง ก่อนโควิดปีหกหนึ่งนี้เราสามารถเก็บข้อมูลเป็นข้อมูลที่ สามารถอธิบายได้ก็คือคนมาเที่ยววัดถ้ำผาแด่นก็คือประมาณ แปดแสนกว่าคน ปีหกสองเนี่ยล้านกว่าคน
โครงการอารามภิรมย์โดยสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติดำเนินการพัฒนาวัดให้เป็นศูนย์กลางของชุมชน และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ากับวัดมากขึ้นเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาที่มีผลต่อการดำเนินชีวิต โดยให้วัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศ กระจายรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่เพื่อสนับสนุนนโยบายการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาล
เราตอนนี้เน้นในเรื่องของนักท่องเที่ยวนะคะที่จะเข้ามาที่เมืองไทยแล้วก็เน้นในเรื่องของรายได้ที่จะเข้าให้ประเทศด้วยเพราะฉะนั้นเรามีศิลปะวัฒนธรรมวัดวาอารามซึ่งเราคิดว่าสามารถโชว์ต่างชาติได้นะคะแล้วก็เราก็เลยทำโครงการ อารามภิรมย์นี้ขึ้นนะคะโดยมีการให้ท่านท่านผอ.สำนักพุทธเนี่ยสำรวจว่าวัดไหนที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะคะเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะศิลปะวัฒนธรรม
วัดถ้ำผาแด่นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครถือเป็นแห่งแรกในประเทศไทยที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการอารามภิรมย์ซึ่งมีเป้าหมายดำเนินการสามระยะ จำนวน สี่พันสามร้อยหกสิบ วัดภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พัฒนาวัดให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมะเพื่อชักจูงประชาชนและกลุ่มวัยรุ่นให้เข้าวัดมากยิ่งขึ้น อุทัยอัครจันทร์ถ่ายภาพภาวิตาศรีบุญสมทีมข่าว เอ็น บี ที สิบเอ็ด ทีวีอีสานรายงานจากจังหวัดสกลนคร